เดินเที่ยวงานประเพณีรับบัวหนึ่งเดียวในโลก
และไฮไลท์ของงานวัดนั่นก็คือของกิน
สวัสดีค่ะวันนี้ผู้ช่วยแต้วก็มาอยู่ที่วัดบางพลีใหญ่ในว่าวัดหลวงพ่อโตที่สมุทรปราการนะคะ
หรือ
งานนี้จะบอกว่าโอ้โหของกินคือเยอะมากๆคนก็เยอะมากๆเช่นกันค่ะถ้าถามว่าเดินทั่วทั้งงานไหมไม่ทั่วนะคะเพราะมันเยอะมากอันนี้หมูทอดนมสดนะคะกลิ่นหอมมาก
และ ค่ะ อัน
อันนี้ก็น่ากินนะคะ แต่ว่าคนเยอะมากเลยซื้อไม่ได้ว่าบางร้านก็ไม่ได้แวะซื้อนะคะ
จะบอก
เพราะว่าคนเดินสวนกันคือแน่นจริงๆมาถึงที่วัดหลวงพ่อโตแล้วนะคะ
จริง
ก็ไม่ลืมที่จะมาสักการะค่ะสำหรับการรับบัวนะคะ เขาจะมีขึ้นในวันที่ 6 ตุลาคม
ไหว้พระเสร็จก็มาต่อกันที่พิซซ่าเลยค่ะ น่ากินมาก
ค่ะอบสดใหม่ร้อนๆเลยนะคะ ผักขมอบชีสคือแบบอร่อยมากเจอโมจิผลไม้ค่ะน่ากินมากไส้เยอะมากแป้งอร่อยครีมชีสก็อร่อยผลไม้อร่อยอยู่แล้วค่ะ
มา ตัว
ลงตัวสุดๆเป็นร้านที่แบบว่าต่อคิวนานมากเลยนะคะสำหรับกล้วยปิ้งซอสที่กินแล้วอร่อยมากที่สุดก็คือมะพร้าวกับต้นตำรับผสมกันแบบนี้นะคะแล้วคือแบบอร่อยมากๆอร่อยจริงๆไปก็จะเป็นชิฟฟ่อนไส้แตกนะคะ
สุด ราด ผัด
อันนี้คือแบบชอบมากเลยไส้ข้าวโพดตัวเนื้อขนมปังแทบจะละลายในปากกัดไปทีเนี่ยนะคะไส้ทะลักมากเป็นร้านที่ไม่มีขนมวางเลยนะคะเพราะต้องไปยืนรอเอาจากเตางานเขาจะมีตั้งแต่วันที่
แล้ว คือ ส่วน
30 กันยาจนถึง 8 ตุลาคมค่ะ
มี 9 วัน 9 คืนจุใจไปเลย
เดินผ่านมาเห็นโดนัทอันนี้คือแบบน่ากินมาก
จับเข้าไปนะคะ คือแบบโดนัทนุ่มมากนะคะ จิ้มซอสแบบนี้คือโอ้โห อร่อยแสงออกปาก
ไอเราก็เห็นขนมไทยไม่ได้ซะด้วยสิคือชอบกินมาก
พลาดไม่ได้ก็ต้องมากินขนมใส่ไส้ด้วยค่ะ
นอกจากของกินจะเยอะแล้วนะคะ ของเล่นก็เยอะมาก
เรียกได้ว่าเขายกสวนสนุกมาไว้ที่นี่เลยอะ
เราเล่นกันได้ทุกช่วงทุกวัยนะคะ ตั้งแต่เด็กเล็กจนเด็กโต
ส่วนประเพณีรับบัวนะคะเขาจะมีจัดขึ้นในวันใครอยากมาดูประเพณีที่มีหนึ่งเดียวในโลกก็เชิญที่วัดหลวงพ่อโตเลยค่ะ
ที่ 6